อี พี นี้จะพามาดูแคปกันบ้างนะคะ แคปเตี้ย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้ออปชันอะไรไปบ้าง ไปดูกันค่ะ และแล้วรถเข้าใหม่อีกคันอีกคันและอีกคันก็มาถึงนะคะ คันนี้จะเป็น Revo สองจุดสี่ Z Edition ค่ะ คันนี้ปีใหม่มากเลยนะ ปี สองพันยี่สิบสอง วิ่งแค่ ห้าหมื่น กิโลเอง เฮ้ย เปิดแค่นี้ก็น่าสนใจแล้ว แต่สิ่งที่มันเด็ดกว่านี่คือ ปีใหม่ขนาดนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองค่ะเฮ้ย จะสักแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวเรามาดูรอบคันดีกว่า สีขาวสวย ทุกอย่างสวยมาก มือจับสีดำนะคะ หูกระจกสีดำนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยที่หูกระจกนะคะ ก็สวยงามนะ ขึ้นลงสะดวกนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการแบบ เอ่อ เก็บของขนของอย่างเงี้ย ดีเลยค่ะ อยากดาวเท่าไหร่ว่ามาเครดิตดีออกรถเริ่มต้นแบงค์แดงใบเดียวได้เลยสรีระรอบคันเดิมๆเอาง่ายๆว่าเดิมมาจากโรงงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ใครถูกใจนะ คันนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเข้ามาดูรถได้นะคะ ยุคนี้อะไรๆก็ต้องประหยัดนะคะ แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆเนี่ย คันนี้เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี และที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้เนี่ย ประหยัดน้ำมัน เออ แต่ก็ยังคงความแข็งแกร่งของตัวรถให้อยู่นะคะ ด้วยฟีลลิ่งการขับขี่ที่แบบว่าแข็งแกร่งมั่นคงมั่นใจ เออ และจีน่ารับประกันเครื่องเกียร์ให้หลังจากการส่งมอบไปนานๆเลยนานสูงสุด สอง ปีนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องอื่นๆเพิ่มเติมพี่ดูการตามได้นะ จุดสีแต้ม คิว ซี มีนะคะ หรือถ้าเอาง่ายๆเลยพี่มาดูหัวน็อตค่ะ น็อตสักตัวน็อตทุกจุดไม่เคยขัน นี่คือเดิมๆจากโรงงานที่แท้จริง แล้วมาสามารถที่จะดูเลขไมล์ได้เลยนะคะ เลขไมล์ก็เป็นเลขไมล์เดิมสีก็เป็นสีบางเดิมค่ะ ทั้งลำเลยก็ว่าได้นะคะ อ่ะ มาดูกัน ใครถูกใจนะคะ คันนี้ สบายๆค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่พี่แลกกับได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ไปนะ แล้วรถวิ่งขนาดนี้ แทบไม่ได้ต่างอะไรจากออกห้างป้ายแดงเลยค่ะ กุญแจให้มาเต็มๆแบบนี้ จัดไปค่ะ ส่งรถฟรีถึงที่ ทำสัญญาฟรีถึงบ้านนะคะ ที่นี่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ พร้อมบริการค่ะ